อบอุ่นหัวใจ รู้สึกปลอดภัยทุกวัน กองพลทหาร ทุกท่านป้องกันโผยภัย รบอยู่ชายแดน แผ่นดินถิ่นฐานชาติไทย ภาระหน้าที่ยิ่งใหญ่ ทหารไทยผู้ใจภักดี แผ่นดินชาติไทย แม้นใครเข้ามารุกราน ไม่พ้น ทหาร ประจันบานล่าถอยทันที เสียงเจ็บเสียงตาย ทหารไทยไม่เคยคิดหนี กลางศึกชายแดนวันนี้ ทุกพื้นที่ มีอันตราย ด้วยใจ ศรัทธา ทหารกล้าผู้รักศักดิ์ศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในร่มธานี ช่วยทีคุ้มครองป้อง ภัย ผู้กล้าทุกคน ล้มโค่นข้าศึกเสียหาย ค่ำคืนสวดมนต์ผ่านใจ ส่งไป ให้ถึงชายแดน ด้วยแรงห่วงใย จากใจ ผู้อยู่แนวหลัง ชนะศึก สะสาง ล้มล้างศัตรูคู่แค้น กลับบ้าน ปลอดภัย อยู่ในอ้อมอกอ้อมแขน ของครอบครัว และของแฟน ทหารชายแดน ผู้กล้าทุกนาย ด้วยแรงห่วงใย จากใจผู้อยู่แนวหลัง ชนะศึก สะสาง ล้มล้างศัตรูคู่แค้น กลับบ้านปลอดภัย อยู่ในอ้อมอกอ้อมแขน ของครอบครัว และของแฟน ทหารชายแดน ผู้กล้าทุกนาย